อาหารเช้านะคะ ทำดูนะคะ แซ่บค่ะ แกงใส่ข้าวผัดปลากระป๋องค่ะ ซีอิ๊วดำ น้ำตาลค่ะ ปรุงไว้โลดพี่น้อง มันจั่งผัดง่าย ใส่น้ำมัน ปลากระป๋องนี่แหละพี่น้องเอ้ย พริกแกงกะกระป๋องหนึ่งกระป๋องค่ะ ผักอะไรเหลือก็ใส่ลงไป คั่วปลากระป๋องให้มันแห้งเด้อจ้า เวลาใส่ข้าวมันจะบ่ได้แฉะจ้า ข้าวเฮาปรุงไว้แล้วเด้อค่ะ ซอสฝาเขียว น้ำปลา น้ำตาล มีแต่ปลากระป๋องเนาะ มันอยู่ท่งอยู่ท่ายามเช้ามันหาแนวกินบ่ทันค่ะ บ่ได้ไปตลาด เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัดปลากระป๋องยั่วๆ ค่ะ